Kal-El, the last son of Krypton. Remember who you are.
สวัสดีครับ iallshop นะครับโอ้โหถ้า พูดถึงฮีโร่สาวคงไม่มีใครไม่รู้จัก Wonder Woman นะครับ ในเกม ROV ก็มีนะครับสายแท้งนะฮะโอเคนี้เราก็จะมีที่คาดผมมารีวิวให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับอ่ะนี่ฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย จะมี2สีนะครับ เป็นสีเงินเงินแบบนี้ นี่เป็นสีเงินนะฮะแล้วก็สีทองทองแบบนี้สีทองทอง นี่เป็นที่คาดผมนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะฮะ แม่ผมใส่ยังเท่ขนาดนี้ฮะ โอ้ก็ไม่มีแบบผู้หญิงนะครับผมก็เลยต้องลองเทสเองใส่ง่ายนะครับอ๋อนี่หลุดซะแล้ว เขาเอากาวหยอดไปนะครับสุดช่างมันนะ <laughs> นี่ด้านหลังนะครับ มันก็เท่ดีนะ <laughs> เหมือนผ้าคาดผมเลยนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวลองให้ลูกสาวผมใส่ดูบ้าง <laughs> โอเคโอเคอยู่นะครับ ลูกสาวใส่โอเคอยู่เหมาะอยู่ เด็กก็ใส่ได้นะครับ นี่ใครมีคอสเพลย์ใครมีชุดของ Wonder Woman ก็เอาไปใส่เล่นกันได้ครับ ราคาไม่กี่บาทเองนะครับตัวนี้ เท่ไหม <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ